นิยายเสียงเรื่องรักของปรายลดาตอนที่ 21 เริ่มรู้หัวใจตัวเอง เสี่ยคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่รอนาน แหม ก็เมื่อคืนกิ่งแทบไม่ได้นอนเลยนี่คะ เสี่ยใช้งานกิ่งมากเกินไป ช้ำไปทั้งตัวแล้วค่ะ กิ่งการแต่งตัวเสร็จแล้วเดินเข้าไปหาเสี่ยทรงศักดิ์ที่โซฟา นั่งลงบนโซฟาตัวเดียวกับเสี่ย ไปทานข้าวกันนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้เดินทาง คุณกิ่งไม่ต้องกลัวนะครับ ผมสัญญาว่าจะตามใจคุณกิ่งทุกอย่าง อยากได้อะไรบอกผมมาเลยนะครับ รู้ไหม คุณทำให้ผมหลงหนักมาก ผมอยากจะพาคุณไปด้วยกันทุกที่เลย ไม่อยากห่างแม้สักนาทีเดียว คุณทำให้ผมติดใจ กิ่งการโอบรอบคอเสี่ยทรงศักดิ์เบียดตัวเข้าไปหาเขา อย่าว่าแต่เสี่ยทรงศักดิ์เลยค่ะ ที่อยากอยู่ใกล้ๆกิ่ง กิ่งเองก็เหมือนกัน ไม่อยากห่างเสี่ยเลย เวลาอยู่กับเสี่ย กิ่งรู้สึกได้ว่ากิ่งปลอดภัยและอบอุ่นมากค่ะ ทั้งน้ำเสียงและท่าทางออดอ้อนขนาดนั้น เป็นใครก็หลงไปกับความหวานของเธอ ไปกันเถอะครับ ผมก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน ทานข้าวเสร็จเราจะได้เข้ากรุงเทพ เตรียมตัวไปเชียงรายกัน เสี่ยทรงศักดิ์ประคองกิ่งการออกจากห้อง ตรงไปที่ห้องอาหาร หญิงสาวควงแขนเสี่ย ชุดที่เธอใส่เป็นเดรสสีน้ำเงินแขนกุด คว้านคอลึก เผยให้เห็นทรวงอกอวบ แทบจะโผล่ออกมาจากเสื้อ เธอเลือกชุดนี้เพื่องานนี้โดยเฉพาะ ทั้งสองเดินไปที่โต๊ะอาหาร กว่าจะเดินมาถึงโต๊ะอาหารก็แทบจะอุ้มกันมา กิ่งการชอบบรรยากาศแบบนี้ ไปไหนมาไหนมีคนคอยบริการ เธอแทบไม่ต้องทำอะไรเลย คนติดตามเสี่ยจัดการให้หมดทุกอย่าง อย่างที่เพื่อนเธอบอก เธอแค่บริหารเสน่ห์อย่างเดียวเท่านั้น ทำยังไงก็ได้ให้มัดใจเขาให้อยู่ แล้วเธอจะสบายทุกอย่าง จริงๆ มันเหมือนความฝันมากๆ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา เธอแทบอยากจะฆ่าตัวตายเสียให้ได้ ธุรกิจส่งออกของเธอประสบปัญหาอย่างหนัก ไม่มีใครพอที่จะช่วยเธอได้เลย แม้แต่กับผู้ชายที่เธออยากจะอยู่ด้วย เธอชอบเขามาก แต่เขาทำเหมือนไม่สนใจเธอเลย นึกอยากมาหาก็มา อยู่ๆก็หายไป เขาไม่เคยให้ความหวังอะไรกับเธอเลย เหมือนปล่อยให้เธอพร่ำเพ้ออยู่คนเดียว กิ่งการตัดสินใจ เมื่อเพื่อนแนะนำเสี่ยทรงศักดิ์ให้ และมันก็คุ้มมากกับการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ โชคดีที่เพื่อนเธอแนะนำให้รู้จักกับเสี่ยทรงศักดิ์ กิ่งการเองก็แปลกใจมากที่เขานัดรับเธอ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเธอแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เสี่ยจัดการให้เธอทุกอย่าง ทั้งหนี้สินและเงินทุน ใครจะไม่ชอบล่ะ แบบนี้ ขอให้ธุรกิจของเธอไปได้สวย ชีวิตไม่ต้องทุกข์ แค่นี้เธอก็มีความสุขมากแล้ว เรื่องอื่นไว้ค่อยคิดทีหลัง ตะวันตั้งใจนั่งมุมนี้ เขามองเห็นทุกมุมของห้องอาหาร เป็นอย่างที่เขาคิดไว้ไม่ผิด กิ่งการเสี่ยทรงศักดิ์นั่งอยู่อีกมุม ซึ่งมุมนั้นเป็นมุมส่วนตัวมากๆ ถ้าใครไม่สังเกตจะไม่รู้เลยว่ามุมนั้นมีโต๊ะอาหารตั้งอยู่เป็นส่วนตัว ปลายลดาและการดาราไปตักอาหารทยอยมาวางไว้ที่โต๊ะ สองสาวตักอาหารมาเผื่อสองหนุ่มด้วย เพราะดูท่าแล้วคงไม่ไปตักเองแน่ๆ ปกติประภาสจะไม่เน้นมื้อเช้า แค่มีกาแฟขนมปังไข่ดาว เขาก็อยู่ได้จนถึงเที่ยง ส่วนตะวันเขาจะชินกับที่แม่ทำอาหารให้ทานทุกเช้า การดาราเลยตักข้าวต้มมาเผื่อพี่ชาย ส่วนของสองสาวไม่ต้องห่วง จัดเต็มทุกอย่าง ดูทั้งคู่จะมีความสุขมากกับการได้กินนั่นนี่ อิ่มมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ เดี๋ยวปลายกับการขอออกไปซื้อกาแฟตรงโน้นแป๊บนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปรอที่หน้ารีสอร์ทเลย หรือไม่ถ้าไม่เจอเราไปที่ร้านผ้าก็ได้นะคะ ได้เลยตามสบาย เดี๋ยวพี่กับพี่ผ้าตามไป ขอจิบกาแฟต่ออีกนิด ตะวันบอกกับทั้งสองสาวอย่างใจดี เขารู้สึกโล่งใจและสบายใจมาก ประภาสกับตะวัน ชอบคุยกันเรื่องทำมาหากิน เรื่องธุรกิจที่ทำ คุยกันถูกคอ ตะวันไม่นึกว่าประภาสอายุขนาดนี้แล้ว ก็ยังไม่มีครอบครัว เขาไม่ได้มีแค่ร้านกาแฟอย่างเดียว มีกิจการอีกหลายอย่าง ซึ่งแทบจะไม่ต้องทำงานเลย เขาก็อยู่ได้สบายๆ ที่ร้านกาแฟที่ทำเพราะเป็นความชอบส่วนตัว คุณพาด ผมไปห้องน้ำแป๊บนะครับ เดี๋ยวมา ตะวันเอ่ยขึ้น ตามสบายครับ ผมขอจัดการกับอาหารตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน ตะวันกลับมาก็หมดพอดี ไม่คิดว่าจะเจอคุณที่นี่นะครับ กิ่งการ มากับใครเหรอครับ ดูมีความสุขจังเลย เห็นคุณบอกว่าอยู่เชียงรายนี่นา ทำไมกลับมาเร็วจังเลยครับ เสียงทักนั่นทำให้คนที่กำลังก้มหน้าล้างมือที่อ่างล้างมือสะดุ้งสุดตัว กิ่งการหันขวับมาตามเสียงนั้น หน้าตาเธอตอนนี้ดูเหวอมาก สายตาที่มองชายหนุ่มนั้น ดูตกใจมาก หล่อนทำหน้าเหมือนเห็นผี และเมื่อยิ่งหันหน้ามาเจอเจ้าของเสียง กิ่งการแทบจะเป็นลม ตะวัน คุณมาได้ยังไงคะ นายบอกว่าจะอยู่นครนายกไงคะ ก็ใช่ไงครับ ผมอยู่นครนายก ซึ่งผมอยากมาเที่ยวเขาใหญ่มันก็ไม่แปลก มันเป็นเขตติดต่อกันใกล้นิดเดียวเอง แต่คุณนี่สิครับ เมื่อเช้ายังอยู่เชียงรายอยู่เลย ทำไมโผล่ที่เขาใหญ่เร็วจัง นี่ถ้าผมไม่เห็นคุณกับตาของผม ผมว่าคุณเป็นผีหายตัวได้แน่นอน ตะวันพูดด้วยเสียงนิ่งๆ ปกติ ตามแบบฉบับของเขา ตามบุคลิกของเขา เขาแค่อยากต้อนให้กิ่งการยอมรับความจริงเสียที เขาไม่ชอบคนโกหก สำหรับเขากิ่งการไม่ได้มีอะไรพิเศษ เขาไม่เคยคิดจะแต่งงานหรือใช้ชีวิตครอบครัวกับเธออยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้เขามีสัมพันธ์กับผู้หญิงที่มีผู้ชายหลายคน เขาก็ไม่เอา ตะวันคะ กิ่งอธิบายได้นะคะ หญิงสาวใจเต้นโครมครามและตีหน้าเศร้า ทุกอย่างมีเหตุผลนะคะตะวัน ไม่เป็นไรเลยครับกิ่งการ ผมไม่รู้สึกผิด หรืออะไรเลยนะครับ ผมดีใจด้วย ผมไม่มีปัญหาอะไร มันเป็นการตัดสินใจของคุณ ยินดีด้วยนะครับกิ่ง สบายสบาย ผมเห็นคุณตั้งแต่เมื่อวานแล้วบนรถกอล์ฟ แต่ไม่มีโอกาสเข้าไปทักทาย ห้องเราตรงข้ามกันนะครับ บังเอิญต้องการจองห้องพักที่นี่ ผมชอบมากเลย ได้ไอเดียไปตกแต่งสวนที่บ้านเลยล่ะ รีบกลับไปที่โต๊ะเถอะครับ เดี๋ยวเสี่ยทรงศักดิ์จะรอ ไม่คิดว่าเราจะได้มาทักทายกันที่หน้าห้องน้ำ ชายหนุ่มพูดและยิ้มสบายๆ ผมขอตัวนะครับ น้องการกับเพื่อนรออยู่ โชคดีนะครับกิ่ง ไปแล้ว เขาไปแล้ว ตะวัน นี่อะไรกันนี่ กิ่งการ ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ แล้วที่เขาบอกว่าเห็นเธอตั้งแต่เมื่อวานบนรถกอล์ฟที่ห้องอาหาร งั้นก็แสดงว่าช่วงเวลาที่เธออยู่กับเสี่ยทรงศักดิ์ เขาก็รู้ก็เห็นหมดแล้วสิ โอ้ย ฉันอยากจะบ้าตาย เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง โธ่ กิ่งการ ทำไมเธอไม่ตามใจเสี่ยทรงศักดิ์ เขาบอกว่าจะปิดและเหมารีสอร์ท ถ้าเธอเชียร์เขาสักหน่อย เขาต้องทำตามที่บอกแน่ๆ แล้วก็จะไม่มีใครรู้ใครเห็นว่าเธอมากับเสี่ย ทำยังไงดีกิ่งการ หญิงสาวร้อนรน เพื่อนของเธอก็กลับไปแล้ว ปรึกษาใครก็ไม่ได้ เรื่องแบบนี้ด้วย เธอไม่อยากให้ใครมารู้มาเห็นมากนัก เพราะผู้หญิงของเสี่ยไม่ได้มีเพียงเธอคนเดียว ไหนจะบ้านใหญ่ของเสี่ยอีก ใครๆก็รู้ว่าร้ายจะตาย นี่เธอต้องสูญเสียตะวันไปจริงๆเหรอนี่ กว่าที่เขาจะเปิดใจคบกับเธอมันช่างยากเย็นจริงๆ ตะวันเป็นผู้ชายในอุดมคติของเธอ กิ่งการเฝ้าตามเฝ้ารอชายหนุ่มมานานมาก แต่เขาก็ไม่เคยให้ความหวังกับเธอเลย ทำเหมือนไม่มีเธอในชีวิตของเขา เวลาที่เธออยากเจออยากอยู่กับเขา ก็นานแสนนานกว่าที่เขาจะยอมมาหาเธอ แทบจะนับครั้งได้ ดูเถอะ ขนาดเขารู้เขาเห็นว่าเธอมากับคนอื่น เขาก็ยังเฉย แถมอวยพรให้เธออีกต่างหาก คิดแล้วเธออยากจะบ้าตายเสียให้ได้ เธอคงไม่มีความหมายอะไรกับเขาจริงๆ ขนาดเธอมีปัญหาเรื่องธุรกิจ เขาก็ไม่เคยยื่นมือเข้ามาช่วย ไม่เคยสนใจ เขาห่วงแต่ครอบครัวเขา ช่างเถอะ เอาไว้ก่อน เวลานี้เธอมีแค่เสี่ยทรงศักดิ์เท่านั้น เสี่ยวเท่านั้นที่จะช่วยเธอได้ทุกอย่าง กิ่งการถอนหายใจ ตั้งสติ และเดินออกไปหาเสี่ยทรงศักดิ์ที่โต๊ะอาหาร เธอรู้สึกอายมาก จนหน้าชาทำหน้าไม่ถูก ต้องเดินผ่านโต๊ะที่ตะวันนั่ง นี่แสดงว่าเขารู้เห็นและได้ยินทุกอย่างที่เธอคุยกับเสี่ยทรงศักดิ์ เขานั่งนิ่งคุยกับเพื่อน ไม่ได้สนใจเลยว่าเธอจะเดินผ่านเขาไป นึกโมโหตัวเองที่ไม่ได้สังเกตคนรอบข้าง เธอสนใจแค่เพียงเสี่ยทรงศักดิ์คนเดียว นี่ถ้าเธอระมัดระวังตัวหน่อย ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ทำไมไปนานจังเลยครับคุณกิ่ง นี่ผมคิดถึงแล้วนะ แทบไม่อยากห่างคุณเลย เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เรารีบไปกันเถอะ ผมคิดถึงห้องของเราที่เชียงรายแล้วรู้ไหม เสี่ยทรงศักดิ์ลุกขึ้น มือเขาโอบเอวของกิ่งการ หน้าและจมูกของเสี่ยอยู่ใกล้ๆคอขาวอวบของกิ่งการ เขาพาหล่อนเดินออกไปที่รถตู้คันใหญ่ที่จอดราวหน้าห้องอาหาร ไม่ต้องเขินหรอกครับคุณกิ่ง จะเขินทำไม เราก็อยู่ด้วยกันทั้งคืนทั้งวันมาเกือบสัปดาห์แล้วนะครับ นี่คุณยังไม่ชินอีกเหรอ โถ แบบนี้ต้องมีของปลอบขวัญปลอบใจเสียแล้ว คุณกิ่งเลือกมาเลยนะครับ อยากได้อะไรแบบไหน ขอแค่ให้คุณกิ่งสบายใจและมีความสุขที่อยู่กับผม ผมทุ่มเต็มที่ เสี่ยทรงศักดิ์โอบกอดกิ่งการแน่นขึ้น คลอเคลียกันไปที่รถ อย่างคนที่มีความสุขมากๆ ตะวันรู้สึกโล่งและสบายใจเหลือเกิน ก่อนหน้าเขารู้สึกหนักใจมากกับเรื่องของกิ่งการ เขาไม่ต้องการอะไร ไม่ต้องจัดการ กิ่งการพาตัวเองออกไปจากเขาเอง ชายหนุ่มยิ้ม เขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากขึ้น หน้าสวยของใครบางคนแวบเข้ามาในหัวเขา โล่งอกโล่งใจหลายๆอย่าง ที่ผ่านมา เขาไม่รู้จะปฏิเสธกิ่งการยังไง เพราะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถูกใจเขายิ่งนัก